สวัสดีครับเพื่อน เราเคยคุยในเรื่องของ landing page ไปแล้วนะครับ ตอนที่เป็น Spider Web เนาะเรามีเกริ่นถึง landing page ว่าทำ landing page ให้ดีนะครับในทุกๆคอนเทนต์เนาะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูลองไปดู ที่เป็นSpider Web ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจบ คลิปนี้ลองกลับเข้าไปดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึง landing page ที่ดีมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างแบบ สั้นกระชับ สั้นไหมกระชับไหมเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมใช้ในการสอนทีมงานที่เป็น digital marketing นะครับที่องค์กร แล้วก็คิดว่าเรื่องพวกนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำการตลาด แล้วก็การตลาดออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลองเอามาแชร์กันนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่จะไปปรับเรื่องต่างๆในเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับ landing page ให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด ชอบนะครับ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับ จะได้มาดูในเรื่องของคอนเทนต์ดีๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์ที่เราแชร์กันนะครับโอเคครับ เราลองไปดูนะครับ ผม short เอาไว้นะครับ ทั้งหมด 15 ข้อนะครับ landing page ที่ดีมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปเริ่มทั้ง 15 ข้อนั้นนะครับหัวใจสำคัญนะครับ คือตัวที่เป็นตารางสีน้ำตาลนะครับ จะเห็นว่าแรงจูงใจในการซื้อ 6 อย่างครับ ก็จะเป็นแรงจูงใจที่เราจะเอามาใช้ในการที่จะเป็นคอนเซปต์ของตัว landing page นั้นนะ ยกตัวอย่างก็คือข้อ1นะครับคือความกลัวนะครับ กลัวในที่นี้เนี่ยแบบกลัวจริงๆก็ได้นะครับ เช่น เป็นพวก product เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับ อาหารเสริมหรือการตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เราจะพูดถึงความกลัวที่จะเป็นโรคต่างๆ เป็นต้นนะครับ หรือโรคที่เป็นอยู่มันจะรุนแรงขึ้นนะครับ ก็ขยายความกลัวเนี้ยจากจุดหนึ่งเราก็ให้มันขยายใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็จะเป็นความฝันร้ายทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้คือมุมของความฝันร้ายนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการที่จะสร้างความกลัวนะครับ หรือคือแน่นอนอย่างตอนที่เราคุยในเรื่องของ สมองนะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พูดถึงในเรื่องของจิตวิทยาของสมองนะครับว่าสมองส่วนที่เป็น O brain เนี่ยจะมีในเรื่องของความกลัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดใครยังไม่ดูมาดูตอนเก่าได้แบบว่าสมองมันแบ่งส่วนเป็น O brain เป็น O brain นะครับ เวลาเราขายความกลัวเราก็จะขายกับ O brain นะครับด้านในขายความกลัวก่อนนะครับ หรือความกลัวแบบที่กลัวที่จะเสียโอกาสนะครับ พวก FOMO ต่างๆ พวก Special Price ที่มีระยะเวลาที่จำกัดนะครับ หรือว่าพวก Limited Edition ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรีบตัดสินใจในการซื้อ เพราะว่า คนอื่นเขาจะซื้อไปก่อนนะครับ เราจะพลาดนะครับ การเซลล์ทั้งหลายแหล่ที่มีเวลาจำกัดเป็นต้นนะครับ พวกนี้มันจะสร้างความกลัวให้เกิดการซื้อกันนะครับ โดยที่ไม่ยั้งคิดเลยนะครับ เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเสียโอกาสไปเป็นต้นอันนี้คือเรื่องของความกลัวเนาะ เรื่องที่2ก็คือแรงจูงใจเรื่องของความรักนะครับเมื่อกี้เราเป็นเรื่องของฝันร้ายและความรักเป็นฝันดีนะครับ ก็คือทำให้ลูกค้าฝันดีว่า อยากให้ตอบแทนกับ ภรรยานะครับกับแฟนกับลูกอะไรก็ว่ากันไปนะดังนั้นเราซื้อให้ผู้อื่นเนาะซื้อให้พ่อแม่อย่างเงี้ยนะครับก็คือ เรียกว่าคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ gift ของอะไรซะมากกว่านะครับประมาณนั้น แรงจูงใจที่3ก็คืออยากได้ของถูกนะครับหรือของฟรีเช่นฟรีจัดส่งนะครับ ประกอบฟรีอะไรพวกนี้นะครับมี ราคาพิเศษนะครับเซลล์นะครับ 80% นะครับอะไรก็ว่ากันไปพวกนี้ก็จะเป็นความอยากที่ได้ของถูกของฟรีนะครับ บางทีก็จะเป็นในลักษณะของการที่จะมีโปรโมชั่นนะครับควบคู่กับในเรื่องของความกลัวนะครับก็คือหมายความว่าราคาพิเศษถูกมากลด 80% แต่ว่าระยะเวลาจำกัดอย่างนี้นะครับก็เอา2อันนี้มารวมกันนั้นอาจจะไม่ต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งมันผสมกันได้นะครับประมาณนี้หรือเรื่องเอาความรักนะครับก็เอามาผสมกับเรื่องของของแถมของพิเศษนะครับประมาณนี้อย่างเช่นคุณพ่อเป็นคนซื้อก็จะมีของแถมที่เกี่ยวกับคุณพ่อบ้างนะครับก็ซื้อให้ภรรยาแต่ว่าคุณสามีก็จะได้บางอย่างไปด้วยอย่างเงี้ยครับสมมุตินะครับ แล้วก็แรงจูงใจที่4ก็คือเป็นความอยากได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายอย่างเช่นหนังสือที่บอกว่าอะไรที่มันลงท้ายด้วยง่ายๆอย่างนี้นะครับรวยง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับทำธุรกิจง่ายๆสำเร็จง่ายๆอะไรที่มันง่ายๆมันก็จะทำให้กระตุ้นในเรื่องแรงจูงใจนะครับประมาณนี้ก็คือเรื่องของการได้สิ่งนั้นมาโดยง่ายโดย easy แล้วก็แรงจูงใจที่5มันจะเป็นในเรื่องของความฝันนะครับ ฝันก็คือเหมือนเป้าหมาย ของตัวเองที่จะได้มานะครับได้มาครอบครองเนาะความฝันในที่นี้ก็คือทำให้ฝันตัวเองเป็นจริงอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นในเรื่องของแรงจูงใจที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่น จะได้สิ่งนี้มาโดย เหมือนเติมเต็มสิ่งที่เราฝันเราอยากได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ แรงจูงใจที่6ก็คือปัญหานะครับพวก pain ต่างๆนะครับ ปัญหาที่คุณเจออยู่สามารถแก้ไขด้วย Product เราหรือ Service เราอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับหรือถ้าเกิดเป็นในข้อเกณฑ์มันก็จะเอาไปเติมเต็มในบางส่วนที่เหมือนกับ เพิ่มนะครับในเรื่องของความฝันหรือคุณประโยชน์อะไรเพิ่มเข้าไปนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยแก้ได้ทั้งปัญหาแล้วก็สร้างทั้งโอกาสอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแรงจูงใจ ในการที่จะเอามาใช้ในการที่เขาจะมีแรงในการซื้อครับ ประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าอย่างบางอันก็อาจจะมีทั้งสองแบบครับยกตัวอย่างเช่นแบนเนอร์ของ Airbnb นี่นะครับ pain ของเขาก็คือเสนอมาว่ามันเป็นเรื่องของการที่ ลูกค้านะครับที่จะไปเช่าห้องสามารถที่จะเข้าไปอยู่ห้องที่อยู่ใจกลางเมืองหรือใจกลางคอนเสิร์ตนะครับหรือใจกลางที่ที่เขาจะไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามีเรื่องของเกณฑ์หรือความฝันคือ บอกว่า ห้องนี้เป็นห้องที่เจ้าของภาคภูมิใจในการที่จะ decoration ตกแต่งที่แบบไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เติมเต็มทั้งคนที่เป็นผู้เช่าก็คือได้โชว์รูปภาพ ได้โชว์ห้องนะครับ ที่ตัวเอง decoration เอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ ได้โชว์สิ่งที่ตัวเองมีก็คือ ห้องที่อุตส่าห์ที่จะ decoration ไว้ประมาณนี้ก็จะเติมเต็มความฝัน ของเจ้าของเนี่ยนะครับ ที่อยากจะเข้ามาร่วม เป็นผู้ปล่อยให้เช่านะครับ ส่วน pain ก็อาจจะมาตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ ที่ต้องการที่จะไปอยู่ใกล้กับ activity ใกล้ใจกลางเมืองที่ตัวเองจะได้มีความสะดวกในการ ขึ้นรถไฟฟ้าอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าแน่นอนถ้านักท่องเที่ยวครับ ก็ไม่ได้มีรถไปนะดังนั้นก็ต้องใช้ขนส่งสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเราครับโอเค ย้อนไปเรื่องของ landing page ข้อ 1 แยกกลุ่มเป้าหมายแน่นอนเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าอย่างสมมติ Airbnb เองก็คือมี 2 กลุ่มเป้าหมาย ถ้าพูดถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ปล่อยเช่าห้องก็อาจจะใช้ตัวที่เป็นความฝันพูดเนาะก็ต้องเลือกเรื่องเลือกหัวข้อถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้เช่าก็อาจจะต้องเอาปัญหาเข้ามาพูดอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะใส่เรื่องของเวลาจำกัด โปรพิเศษหรือได้ของแถมอะไรก็ว่ากันไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแยกกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าการแยกกลุ่มเป้าหมายคือเวลาเรา ทำ advertising หรือทำ SEO อะไรแล้วแต่เนี่ย คนคลิกเข้ามา คน search เข้ามาเนี่ย เข้ามาก็คือมันจะต้องเข้ามาตาม keyword ที่มันมีความแตกต่างกัน เรื่องเรื่องนั้นมันแตกต่างกันถูกไหมครับ ปัญหาของคนคนหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ปัญหาของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบนั้น กลับมา landing page จะต้องเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาที่ landing page เรา ข้อ 2 ก็คือ เมื่อกี้พูดถึงการพาดหัวเนาะภาพปก headline พวกนี้ ก็คือหรือ sub headline ก็ต้อง เปิดจะเปิดด้วยปัญหา เปิดด้วยผลลัพธ์การใช้อย่างเงี้ยคุณประโยชน์ที่จะได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับหรือกระตุ้นอารมณ์นะครับ ทุกอย่างมันจะต้องกระชับเนาะเป็น head นึกถึงตัวที่พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ สมัยก่อนมันจะเห็นภาพพาดหัวข่าวแบบใหญ่เพื่อจะกระตุ้นความสนใจนะเริ่มเริ่มด้วยปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เราจะต้องหาตัวที่เป็น heading sub heading ให้ดีด้วย แล้วก็เหมาะกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ตรงใจ ตรงใจกับปัญหา ตรงใจกับสิ่งที่เขาอยากได้ กับทั้ง pain ทั้ง gain ข้อที่3นะครับ ก็คือแน่นอนแหละ เวลาเราทำ landing page นะครับไหนๆแล้วก็ต้องทำใช่ไหมครับ นั่นก็ต้องทำ SEO concept ก็คือหมายความว่าSEO concept มันจะต้องมี title description แล้วก็ heading 1 heading 2 heading 3 ซึ่งมันจะต้องเหมาะสมกับเรื่องของการทำ SEO แน่นอนเรามีการพูดถึง คอนเทนต์ในเรื่องของการทำ SEO นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับเรื่อง SEO ในการทำนะครับ อันนี้เราจะพูดคร่าวๆว่าจริงๆ การทำ SEO มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็ เลือก keyword นะครับที่เราจะทำให้ติดอันดับนะครับ1 2 3นะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราเลือก keyword สัก3ถึง5และบางทีก็อาจจะแค่น้อยกว่า 3 ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเป็น focus keyword แล้วเราก็มาทำ title นะครับชื่อ description นะครับที่มันสอดคล้องกับ keyword แล้วก็ทำ heading heading ก็คือโดยปกติบอทมันก็จะอ่านแค่ title description แล้วก็หัวข้อเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวางโครงให้ดี ข้อ 4 ก็คือเป็น good story นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องราว คือใช้เรื่องเล่านะครับ เล่าเรื่องหรือโปรไฟล์นะครับ ก็เป็นในลักษณะที่เล่าถึง story ที่เป็นการเล่าเรื่องบุคคลก็ได้นะ เพราะว่าโดยปกติสมองมนุษย์นะครับ จะ ใช้การเปรียบเทียบคนกับคนก็คือตัวเรากับตัวอย่างที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องราวใน landing page นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพวก story ต่างๆ ในการเล่าเนี่ยนะครับ ก็ใช้เป็นเรื่องเล่าแทน เรื่องเล่าคืออะไร เรื่องเล่าก็คือคล้ายๆกับนิทานนี่แหละครับ ครับ ก็เริ่มต้นเนาะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนั้นนะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าที่เห็นภาพโอเคไหมครับ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อารมณ์เป็นแบบไหนนะให้นึกถึงตรงนั้นนั้นการบรรยายมันต้องนึกถึงเหมือนกับเวลาอ่านเสร็จแล้วรู้สึกว่าเราอะครับ เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เป็นคนคนนั้นจริงนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือการใช้เรื่องเล่าแล้วเป็น good story ครับห้าก็คือลูกค้าอยากได้อะไรนะครับ เราต้องหาให้เจอเนาะว่าตัวที่เป็น value จริงๆ ลูกค้าอยากได้อะไรนะครับ ถ้าลูกค้ากลุ่มที่ปล่อยเช่า ปล่อยให้เช่าห้องตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากได้เงินเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยากได้การ ยอมรับเนาะการที่ได้โชว์ห้องตัวเองที่ คือจริงๆ ตกแต่งห้องมาบางคนทำมา5ล้าน10ล้านบ้านเป็นหลังๆเนี้ยถ้าปล่อยเช่าก็บางทีมันคือมันไม่ได้คุ้มกับค่าเช่าแต่ว่าอยากให้ สิ่งที่ฉันทำออกไปสู่โลกภายนอกอันกว้างใหญ่นี่เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ข้อ 6 ก็คือ why why แบบทำไมต้องใช้ฉันนะครับทำไมต้องเป็นแบรนด์เรา นะครับทำไมต้องซื้อสินค้าจากเราเนี่ยนะครับ benefit คืออะไรบ้าง แล้วก็มีหลักฐานแสดงให้น่าเชื่อถือไหมอย่างเช่น การยอมรับนู่นนี่นั่นใบประกาศ หรือว่าบางอย่างที่เราแสดงคุณสมบัติมันมีใบรับรองหรือเปล่า มีหลักฐานไหมนะครับ มีเรื่องของคนพิสูจน์แล้วสิ่งที่พิสูจน์ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ พวกนี้เอามาใส่ได้ครับ แล้วก็ข้อ 7 ก็คือโปรโมชั่นนะครับ sense of urgent นะครับ ก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่มันต้องมีก็คือ เรื่องของความกลัวที่จะเสียโอกาสในการที่จะซื้อสินค้าชิ้นนี้นะครับ ข้อ 8 ก็คือรีวิวเยอะๆนะครับ สังเกตเห็นว่าเวลาเราเปรียบเทียบ เวลาเราจะซื้อสินค้าใน Lazada Shopee นะครับ ราคาต่อให้เท่ากันสิ่งที่เราเอามา add แล้วมารวมกันมาเปรียบเทียบกันคือ สินค้าราคาเท่ากันคุณภาพดีเหมือนกัน แต่มาอ่านที่รีวิวรีวิวไหนดีกว่าเราซื้ออันนั้นเห็นไหมครับรีวิวอันไหนเยอะกว่าเราซื้ออันนั้นครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเราที่เราอยากได้ social proof นะครับ ข้อ 9 ก็คือในเรื่องของภาพ ภาพมันต้องสวยและ relevant ก็คือสอดคล้องกับสิ่งที่จะสื่อ เช่น เวลาเรา โปรโมทหรือ keyword ที่เรายิงไปหรือ ad ที่เรายิงไปหรือการ search ค้นหาในเรื่องของ SEO หน้าเนี่ยครับเวลาเข้ามาภาพมันจะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วต้องสวยงามโอเคไหมครับไม่ใช่ภาพก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เนื้อหาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็จะไม่ relevant ละมันก็จะเกิดความไม่น่าเชื่อถือ นะครับมนุษย์ก็จะแบบเอ๊ะมันคนที่เข้ามาดูก็จะรู้สึกได้ครับว่า หนึ่งมันไม่สวยหนึ่งมันไม่สวยมันก็จะไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าตาเราตัดสินใจไปแล้วนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ภายใน3วิเวลาเปิดมาดูเว็บไซต์ไม่สวยปุ๊บ เราเปรียบเทียบดูว่าเราเปิดอันดับ 1 2 3 โดยส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นก็คือสมมติเราซื้อสินค้าเราไปการอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ search หาใน Google เราก็ขึ้นมา 3 อันดับแรก ผมก็กด 3 อันดับแรกนะครับเปิดขึ้นมา 3 หน้า แล้วก็กดเลือกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ๊ยหน้าไหนไม่สวยปิดไปก่อนใช่ไหมครับ ก็จะเลือกดูหน้าที่มันสวยงาม อันนี้ก็คือความสำคัญของความสวยงามที่จะต้องมีนะฮะ ข้อ 10 ก็คือเน้นเรื่องของ human touch human touch ก็คือแน่นอนคนให้ความสำคัญกับคนที่เป็นรูปภาพคนมากกว่าที่เป็นกราฟิกการ์ตูนนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับก็คือ Product ก็จะใส่ลงไป อย่างเช่น Product อะไรที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะครับ คนเห็นเด็กก็จะรู้สึกได้นะครับ มันก็จะมีเรื่องการวิจัยนะครับหลายหลายอันเหมือนกันที่บอกว่าเขาเอากระเป๋าตังค์นะครับ ลองดูว่าลองไปทำหล่นนะครับ ก็จะมีทั้ง มีภาพเด็กทารกเนี่ยนะครับ ภาพสุนัขอย่างเงี้ยนะครับ ภาพผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ภาพครอบครัวอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วที่ชนะไปคือภาพเด็กนะครับ ภาพเด็กชนะไป ก็จะได้ส่งคืนเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ เขาเรียก human touch ของเราจะรู้สึกได้นะครับ ว่า เราเมตตากับทารกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมตตากับเด็ก แล้วก็ที่ชนะลองมากลายเป็นภาพสุนัขภาพหมาแทนอย่างเงี้ยนะ โอเค แล้วก็มาดูในเรื่องของ ข้อ 11เนาะก็จะเป็นในเรื่องของ bullet point นะครับ บางทีเราเขียนประโยคยาวๆ แล้วเปลี่ยนมาเป็น bullet point แบบเนี้ยที่ผมเขียนมาให้เนี่ย1 2 3 4เนี่ย ถ้าเกิดลองนึกถึงว่าผมเอา bullet ออกนะครับ เอา 1 2 3 4 5 ออกเนี่ย มันจะกลายเป็นติดกันทั้งพืด มันจะไม่น่าดูทันทีเลยนะครับ หรือมีการ grouping ผม grouping 1 2 4 5 กับ grouping แรงจูงใจ 6 อย่างออกจากกัน อันนี้มันคือจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็รับรู้ได้ไวขึ้น เพราะสมองเราแบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับ เพื่อแสดงความเข้าใจ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญในการย่อยเป็น bullet นะครับ แล้วก็แบ่งกลุ่มให้ชัด กลุ่มของ FAQ อย่างเงี้ยสมมติว่าคำถามที่พบบ่อย มีคำถามที่พบบ่อย แล้วก็แบ่งหัวข้อแล้วแต่หัวข้อก็จะมีแบบสามารถติ๊กดูได้ครับ อันไหนที่ไม่ติ๊กก็หดไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้ในการที่ลูกค้าสามารถที่จะ เข้าใจนะครับได้เร็วนะครับได้เร็วขึ้น สื่อสารได้ไวขึ้นแล้วสมองรับรู้ได้ไวขึ้น แล้วก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ FAQ ต้องมีนะครับอย่างน้อย 5 คำถามนะครับยอดฮิตที่ ข้อดีของมันคือแน่นอนแหละเขาก็จะไม่ได้ถามเราในไลน์ในแชทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้มันอยู่ใน FAQ แล้วนะครับเขาก็จะอ่านอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ ก็เป็นข้อดีเนาะแล้วก็เป็นเหมือนกับเขาได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขารับรู้ผ่านปัญหาเนาะ FAQ คือปัญหาถูกไหมครับคำถามที่พบบ่อยมันมาจากปัญหานั้นเนี่ยเราตอบปัญหาคาใจกับเขาตั้งแต่แรกเคลียร์ใจกันก่อนเคลียร์ปัญหากันก่อน มันมีแรงจูงใจมันมีเรื่องของ ค้าในหัวหรือปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องมารอตอบอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็แน่นอนเมื่อกี้ข้อ13แล้วก็โยงมาเรื่องแรงจูงใจนะครับทั้ง6อย่างนะจริงๆมันก็คือมันไปอยู่อันบนแล้วแต่เดี๋ยวต่อไปอนาคตผมจะสลับข้างบนแล้วกันว่าแรงจูงใจ6อย่างมันอยู่อันดับ1แล้วกันนะ โอเคอันนี้เวลามันเรียงกันแล้วมันก็มาอยู่ข้อ13ก็เป็น lucky number แล้วกันข้อ13นะครับแล้วข้อ14ก็คือลดแรงเสียดทานนะครับ พวกที่มันผ่อน 0% อย่างเงี้ยนะครับ จะส่งฟรีอย่างเงี้ยครับรับประกันนะครับรับบัตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลงทะเบียนไม่รู้ลงทะเบียนฟรีอะไรพวกนี้คืออะไรที่มันมีว่า ฟรีอย่างเงี้ยนะครับเรารู้สึกว่ามันอย่างบางที product บาง product อะราคา มันต่างกันถูกไหมครับ product A แบรนด์ A คู่แข่งแล้วกันก็คือ A เนี่ยขายสินค้าแต่ว่ามีค่าจัดส่งนะครับ ส่วนแบรนด์B เนี่ย ขายสินค้าแต่ฟรีจัดส่ง แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย A เนี่ยก็คือสินค้ารวมค่าจัดส่งแล้วถูกกว่า B B เนี่ยฟรีจัดส่งแต่ว่าราคารวม คือราคาเดียวเนี่ยแพงกว่า A นะครับที่เอาราคาสินค้าบวกค่าจัดส่งแต่ว่าเราตัดสินใจซื้อ B เพราะว่า B ฟรีจัดส่งโอเคนะครับอันนี้มันเป็น หลักของจิตวิทยาหลอกสมองก็ลดแรงเสียดทานนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยจริงๆคนที่แบบมีค่าจัดส่ง50 บาทคือ บางทีสินค้าบางตัวครับราคา 15,000 นะครับ หมื่นกว่าบาท คิดค่าจัดส่งอีก50 บาทไอ้มันขายไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้คิดค่าจัดส่ง50 บาทเนี่ยโอเคไหมมันบวกไปเลยครบในนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นจิตวิทยาโอเคไหมไม่งั้นเนี่ย มันจะตัดสินใจมันจะเริ่มแบบเอ๊ะมันจะเริ่มแบบมีค่าจัดส่ง50จริงๆแล้วเนี่ยคือ มันกลายเป็น จุดที่ลูกค้าเอะแล้วลูกค้าไม่ซื้อโอเคไหมแทนที่มันจะแบบขายได้โอเคนะ ข้อ15นะครับข้อสุดท้ายก็คือมี call to action ที่ชัดเจนนะครับ call to action เป็นปุ่มเนาะปุ่ม add line สมมุติว่า ปุ่ม add line เราอะแล้วเขียนว่าเพิ่มเพื่อน คือลูกค้าก็จะงงว่ากูไม่ได้อยากเพิ่มเพื่อนกูอยากจะถามดังนั้นเนี่ยในปุ่มนั้นนะต้องเขียนไปว่า ทักแชทคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยนะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่สอบถามเจ้าหน้าที่ add ไลน์ใช่ไหมครับบอกให้ชัดเจนว่า add ไลน์ไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันไม่คลิกหรอกครับ conversion มันไม่มีหรอกหรือว่ากดปุ่มไปซื้อเลยนะครับซื้อที่ Shopee ซื้อที่ Lazada อย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเกิดเราไม่เขียนไว้อะกดไปปุ๊บมันไป Shopee Lazada เราก็แบบลูกค้าก็จะงงอ้าวอันนี้มันคือ scam หรือเปล่ามันคือแบบว่าลิงก์ปลอมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็บอกไปก่อนว่าไปซื้อสินค้าที่ Shopee ไปซื้อสินค้าที่ Lazada หรือทักแชทเจ้าหน้าที่เพื่อจะซื้ออย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการทำ landing page ครับทั้งหมดทั้งมวลให้มันมี quality ที่ดีนะครับ landing page ดีทำให้เกิด conversion ที่สูงขึ้นนะครับถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมพูดถึงในเรื่องของ เป็นในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ เป็นตารางในการที่จะทำเพิ่มยอดขายครับสมการเพิ่มยอดขายในนั้นมันจะมีในเรื่องของการทำ conversion ให้ดีขึ้นครับใครไม่ดูลองไปดูข้อมูลเก่าครับในเรื่องของสมการนั้นเนาะก็คือ landing page มันคือว่าเป็นหนึ่งในสมการที่สำคัญในการเพิ่ม conversion rate ได้โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ landing page ให้ดีนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะแล้วก็ขี้เกียจอธิบายกับเพื่อนๆหรือทีมงานก็แชร์ลิงก์นี้ไปให้เขานะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ Subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ